แกะกล่องรอรีวิวอีกหนึ่งคู่จาก Brooks นะครับ คลิปที่แล้วเรารีวิวเรา แกะกล่องตัว Elite 4 PB ไปแล้วนะ เดี๋ยวมา ถัดมาต้องเป็นคู่นี้แหละ ครับ แตนจาก Brooks นะครับ ตอนนี้ Brooks ทำตลาดหนักมาก ส่งรุ่นใหม่ๆมาเต็มเลยนะ Glycerin Max อย่างเงี้ย Glycerin 22เงี้ยนะครับ ถัดมานี่ก็เฮ้ยมันมี Ghost Max ด้วยนะ Ghost Max 2 ก็มานะครับเพื่อนๆใครเป็นแฟน Ghost Max อยู่ก็ไปจัดกันได้ครับ คู่นี้ Hyperion Max 2 ครับตะแดน คราวนี้ก็มืดไปเลย แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ปรับ ISO หน่อย จะได้สว่างกว่านิดหนึ่งโอเค นี่คือรองเท้าคู่ซ้อมที่มันจะจับคู่กับคู่แข่ง Hyperion Max 2 ครับ นี่ คู่นี้เป็นสีดำนะครับ จริงๆรองเท้าคู่นี้ออกมานานแล้วนะ รุ่นนี้ ออกมานานแล้วนะครับ สีแรกที่ออกเนี่ย มันเป็นสีเดียวกับ Hyperion Elite 4 ที่ผมมีอยู่นะครับ แล้วมันมี Hyperion 2 ด้วย คือผมอยากได้สีนั้นมากเลยมันเป็น สีขาวแดงนะครับ อยากจะเก็บให้แบบครบคอลเลกชันเลยนะ แต่ปีที่แล้ว ตัวแทนเดิมที่นำเข้า Brooks เนี่ยเขาไม่ได้ทำตลาด เขาก็ไม่ได้เอาคู่นี้เข้ามา จนมัน สีนั้นมันก็หายไปจากตลาดนะครับ แล้วมันก็มีสีใหม่นะครับ นั่นก็คือเป็นสีพวกนี้ อันนี้คู่นี้ผมก็เห็นสีนี้ที่โตเกียวเหมือนกัน ตอนไปโตเกียวมาราธอนก็เห็นคู่นี้นะครับ แล้วก็วางขายที่โตเกียวเต็มเลยนะ แต่ที่ไทยไม่มีขาย ตอนนี้ก็จะเอาเข้ามาแล้ว ก็เจอกันหลังสงกรานต์เหมือนกันนะครับ มันมาพร้อมกับคู่นี้ มันก็จะมาพร้อมกับไอตัว Hyperion Elite 4 PB นะครับ คู่นี้คือคู่แข่งขันใช้ในวันแข่งขัน ส่วนเจ้าคู่นี้คือคู่ซ้อม Hyperion Max เนี่ยเป็นรองเท้าที่ผมชอบอีกหนึ่งคู่ นะครับ ชอบมากๆด้วย ปีที่แล้วเคยใส่รุ่นแรก ใส่ไปที่ โอซาก้า แล้วก็ใส่วิ่ง easy แบบ city run อะไรอย่างเงี้ยสนุกมากนะครับ แล้วก็ใช้เดินอะไรพวกนี้ก็ได้หมดนะเป็นรองเท้าที่ดีเลยคู่หนึ่ง Hyperion Max 2 เอ้ย Hyperion Max นะครับ รุ่นแรกเนี่ยจะไม่มีแผ่น แต่รุ่นที่2เนี่ยเขาใส่แผ่นมาด้วยนี่ เป็นแผ่น ที่ชื่อว่า Speed Wow นะครับ Speed Wow ถ้าเป็นแผ่นคาร์บอนจะเป็น Speed Wow Plus แต่ถ้าเป็น Hyperion Max 2 เนี่ยแผ่น น่าจะเป็นแผ่นไนลอน ใช้ชื่อว่า Speed Wow นะครับ ดีไซน์คู่นี้เป็นสีดำ สีดำแต่ก็ตัดด้วยสีทองเนี่ยมันมีความ สวยงามตรงนี้แหละตัดด้วยสีทองนะครับ ดำล้วนตัดด้วยทอง โลโก้ Brooks ก็เป็นสี มันไม่ออกทองนะมันออกเหมือนชมพู rose gold อ่ะ ทองแบบชมพูอ่ะเนี่ยโลโก้ตรงนี้เขียน Brooks เนี่ย เป็นเหมือน rose gold นะครับทองชมพูนะฮะ ตัวใหญ่ๆเลยเปี้ยงๆเลย Brooks ด้านหลัง Brooks ครับ ตรงนี้ดีไซน์ตรงนี้ก็เป็น บริเวณเอ็นร้อยหวายเนี่ยก็เป็นจะงอยออกมาแบบนี้นะครับเพื่อให้เราสวมรองเท้าได้แบบสบายขึ้นได้ง่ายขึ้นนะครับ ลิ้นรองเท้าเป็นแบบยางยืด เป็นยางยืดนะครับ อยู่ทรงดี ไม่ดิ้นไปดิ้นมามากหนักอยู่ทรงดียางยืดนะครับ ก็ เชือกรองเท้าเป็นแบบผ้าถัก เมื่อกี้แล้วก็ลืมพูดเรื่องเชือกรองเท้านะเพราะไอเชือกรองเท้าของไอตัว Elite PB ก็ เป็นผ้าถักเหมือนกันนะครับ ผ้าถักทั้งคู่เลย วางใกล้ๆมือหน่อย รอบข้อเท้าตรงนี้ก็บุนุ่มแต่มันสีดำมองไม่ค่อยเห็นใช่ไหม ไม่ค่อยเห็นเนอะ บุนุ่มหมดเลยนะครับ DNA flat คู่นี้จะใช้ DNA flat นะครับเป็นไนโตรเจน inkjet เขาเขียนไว้โฟมของ Hyperion Max ใช้ DNA flat ถ้าดูจากในสเปคเนี่ยผมไปหาข้อมูลมาเป็น flat 2 นะ flat version 2 นะครับ flat version 2 ก็คือเป็นรองเท้าเป็นโฟมเดิมที่เคยใช้ใน Hyperent Elite 4 ก่อนจะมาเปลี่ยนเป็นPEBA ในรุ่นนี้ 4PB นะครับ มันใช้แฟลตตัวรุ่น 2 แหละ ชั่งน้ำหนักเลยดีกว่า 10 US หนักที่เท่าไหร่นะครับ แบตหมด 267 กรัมในขนาด 10 US 267 ในขนาด 10 US ถ้าเทียบกับรุ่นเดิม Hyperion Max เดิมมัน 223 นี่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย เพิ่มขึ้นมา อ๋อแต่โฟมหนาขึ้น โฟมหนาขึ้นนะครับ โฟมหนาขึ้นมา น้ำหนักก็เลยเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเทียบกันแล้วรองเท้าที่เป็น Daily Trainer เป็นคู่ซ้อมไม่ใช่ คู่นี้ไม่ใช่ Daily Trainer เป็น Racing Daily Racing Trainer คือรองเท้าซ้อม รองเท้า ในฝั่ง Racing ในกลุ่ม Racing อ่ะที่สามารถใส่ซ้อมทุกวันได้นะครับ ก็ถือว่ากลางๆไม่ได้หนักมาก น้ำหนักมันประมาณนี้ 267 กรัมในขนาด 10 US นะครับ ดูเอาโซนิดนึง เอาโซเป็น Brooks ที่มี เอาโซก็มาเต็มนะ เอาโซเนี่ย ยางมาเต็มเลย หน้าลากมาถึงข้างหน้าก็แน่นนะครับ ด้านหลังด้านล่างก็แน่น เหลือเว้าตรงกลางไว้เช่นเดิม ก็จะเว้าตรงกลางไว้เพื่อให้ มันลดทอนน้ำหนักลง แผ่น nylon plate Speed Wow นะครับ ราคาเนี่ย ราคาขายผมยังไม่ทราบเลย ถ้าราคาเดิมมัน 6,500 รุ่นแรกนะ แต่รุ่น 2 นี่ยังไม่แน่ใจ เขายังไม่ประกาศราคามา เดี๋ยวเพื่อนๆรอ มันขายเลยแล้วกันนะ แล้วรอเรามาลุ้นราคากันแล้วก็แล้วกันนะครับว่าไอ้คู่นี้จะราคาเท่าไหร่นะครับ ก็รอลุ้นกัน แต่ผมคิดว่า น่าจะเพราะว่าถ้าไอตัว ไอ 4PB เขาตั้งที่ 7,990 ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วรุ่นเดิมมันก็ประมาณ 7,900 มันไม่ต่างจากเดิมมากนักเนี่ย แล้วผมเห็นราคาของแต่ละโมเดลที่เขาออกมานะ Glycerin 22 อะไรพวกนี้ราคาก็ไม่ได้ทิ้งจากเดิมมากนักนะครับ ราคาใกล้เคียงจากราคา เดิมในรุ่นเดิมก่อนหน้านี้เลย ผมว่าคงไม่ต่างกันหรอก น่าจะอยู่ราวๆสัก 6,500 6,000 กลางๆ แถวๆนี้แหละ เดี๋ยวรอลุ้นกันก็แล้วกัน ว่าเขาจะตั้งราคาเปิดราคามาที่เท่าไหร่นะครับ ลองสวมหน่อยนะ ลองสวมนิดหนึ่งนะครับ ว่า feeling foam DNA Flat 2 DNA Flat คู่นี้ใน Hyperion Max 2 จะเป็นยังไงบ้าง โอ้โห feel ที่คุ้นเคยเลย โฟมมีความ firm แน่นนะตามสไตล์ของรองเท้า racing นะครับ ต้อง firm ประมาณนี้แหละ มันถึงจะ ตอบสนองจังหวะที่เราทำความเร็วอะไรขึ้นมาแบบนี้นะ มันถึงจะดีนะครับ แน่นเลย โฟมแน่นเลยนะครับ ถ้าคาดหวังความนุ่ม อาจจะไม่ตอบโจทย์ เท่าที่ผมสัมผัส นี่เลยนะ first trial เลยนะ คือใส่ครั้งแรกเลยเนี่ย ถ้าอยากได้นุ่มไม่ตอบโจทย์ เพราะโฟมมาแนวแน่นเลยครับ แน่นเลย Hyperion Max 2 นะครับเพื่อนๆครับ โอเค เดี๋ยวไปรีวิวนะครับ ไปทดสอบกัน กันเต็มๆนิดหนึ่ง แล้วก็ ใช่ ผมจะบอกว่า ไอ้รองเท้าที่ผมเอาแกะกล่องรอรีวิวเนี่ยนะ เพื่อนๆ ถ้าอยากลองนะ ผมจะมีนัด meeting กับเพื่อนๆในกลุ่มในห้องไลน์ผมนี่แหละ แทบจะวันทุกวันอาทิตย์เลยมั้ง เราก็จะไปเจอกันที่ ร้าน Minimal Coffee นะครับตรง North Park แล้วผมก็จะขนรองเท้าจะถามในห้องนะว่าใครอยากลองรองเท้าคู่ไหนบ้างเนี่ยผมขนรองเท้าไปแล้วก็ ไปทดสอบกันไป แล้วก็แลกเปลี่ยน ความคิดเห็นกันเกี่ยวกับเรื่องของรองเท้าวิ่งนี่แหละครับก็เรียนเชิญนะเพื่อนๆนะใครว่างนะครับ 1ให้เข้าห้องไลน์ผมก่อน เราจะได้รู้ว่าเราอาทิตย์นี้เราจะไปเจอกันไหมเพราะบางทีร้านเขาอาจจะปิดอะไรเงี้ยแต่ช่วงนี้ร้านเขาเปิดสงกรานต์เขาเปิด 1ให้เข้าห้องไลน์ผมก่อนแล้วก็2ก็รอติดตามข่าวสารนะครับ ในนั้นผมก็จะอัปเดตข่าวอัปเดตรองเท้าอัปเดตอะไรเร็วกว่าที่อื่นก็คุยกันอะเหมือนเพื่อนคุยกันเลยในห้องนั้นนะครับ นอกจากกิจกรรมที่จัดแล้วเนี่ยอย่าง Coffee Run ที่เราทำกันทุกๆสัปดาห์เจอกันเป็นเหมือนเป็น meeting นะครับแล้วก็จะมีพวกการกิจกรรมพวกปรับท่าวิ่งนะที่ผมจัดนะครับก็จะอัปเดตในห้องนั้นก่อนแล้วก็จะบอกว่าเดี๋ยวคิวถัดไปเดือนหน้าจะเป็นวันไหนอะไรเงี้ยก็จะอัปเดตในห้องนั้นแหละก็เรียนเชิญนะเพื่อนๆนะเข้าห้องนะครับ LINE เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description นะครับ นี่ เดี๋ยวไปทดสอบเต็มๆแล้วจะกลับมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีว่า Hyperion Max 2 นะครับจาก Brooks เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมแกะกล่องรอรีวิวคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย